เคยไหมครับ ตอนเด็กๆ พ่อแม่ชอบบอกว่า อย่าเปิดทีวีทิ้งไว้ตอนกลางคืน มันไม่ดี แต่ผมก็ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งคืนนั้น มันเป็นคืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าร้องดังเปรี้ยง ผมตื่นมากลางดึก เพราะเสียงทีวีดัง ทีแรกคิดว่าพ่อลืมปิด แต่พอเดินลงมาก็เห็นว่าทีวีมันเปิดเอง ช่องที่มันฉายอยู่คือ ช่องศูนย์ มันเป็นภาพซ่าๆ ไม่มีอะไรเลย นอกจากเสียงแปลกๆ เหมือนคนกระซิบอะไรบางอย่าง ฟังไม่ออก ผมพยายามปิดทีวี แต่กดรีโมทเท่าไหร่ก็ไม่ดับ เลยถอดปลั๊ก วินาทีที่ปลั๊กหลุด ภาพซ่าๆหายไป แล้วปรากฏเป็นใบหน้า ใบหน้าที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน มันยิ้ม ยิ้มอย่างน่ากลัว แล้วทีวีก็ดับวูบไปเลย ผมขนลุกซู่ รีบวิ่งกลับห้อง พยายามข่มตาให้หลับ แต่ในหัวก็ยังได้ยินเสียงกระซิบนั้นอยู่ เช้าวันต่อมา ผมเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อทำหน้าเครียดเครียดๆแล้วบอกว่า อย่าไปยุ่งกับช่องนั้นอีก เข้าใจไหม ผมถามว่าทำไม แต่พ่อไม่ตอบ จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าช่องศูนย์นั้นคืออะไร แล้วใบหน้าในทีวีคือใคร แต่ที่รู้แน่ ๆ คือ ผมจะไม่เปิดทีวีทิ้งไว้ตอนกลางคืนอีกเด็ดขาด และถ้าใครเคยเห็นช่องศูนย์เหมือนผม บอกผมทีว่าผมไม่ได้เจอเรื่องนี้คนเดียว